แล้วเสื้อตัวใหญ่เท่ามาร์กอะหลบอยู่นั่น เมื่อไรจะได้แบบเหมือนมาร์คสักทีแล้วมาร์คบอกเดี๋ยวคุยให้ คุยมาได้เลย มาทำวันเกิดพอดีเลย โอ้โห อีดอกไซส์มาร์คเวอร์ มาร์คแล้วมัน free size ที่ไซส์มาร์คนะคะ งงปะ
มันก็ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
เออ นี่ก็ไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้ ขนของสัมภาระมาจากกรุงเทพฉ่ำมาก อย่างแรกอันนี้คือ VIP Package ได้อะไรบ้าง มาดูกันค่ะ อันนี้คือพูดก็พูด เส้นไทยเรารู้กันอยู่แล้ว สิ่งใดที่เราคิดเราคิดเหมือนกันค่ะ อันนี้คือสิ่งที่ VIP Package ได้ คือนะ อยากจะบอกว่าถุงที่ฉันใช้กรอกน้ำก็ถุงแบบนี้แหละ ขอบคุณสำหรับถุงกรอกน้ำอันใหม่แล้วกันนะคะ SM2 ฉันเชื่อว่าเธอก็คงทำได้เท่านี้แหละ แบบสุดความสามารถของเธอแล้วล่ะ อย่างแรกเป็นกระเป๋า อย่างที่สองคือสติกเกอร์ค่ะ เนาะเอาไปติดอะไรดีเอ่ย อุ้ยได้ให้มาตั้งสามอันไม่รู้จะเอาไปติดอะไรเลยอะจะใช้หมดไหมเนี่ย Oh my gosh งงทำของฉันลอกได้ไง สติกเกอร์ VIP Package จาก SM2 นะคะ คุ้มมาก ว้าว คุ้มจังเลย ติดยังไงให้หมดเนี่ย ให้มาตั้งสามชิ้นแน่เนาะ คนไทยขี้ประชดเป็นไงล่ะ ต่อไปนะคะโปสการ์ด โปสการ์ด7 member เนาะ เปลี่ยนเป็น photocard ได้ปะ เปลี่ยนเป็นการ์ดเซลฟี่ได้ไหม บางที อ่ะ คือน้องดีมแบกทุกอย่าง พี่พูดจริง โปสการ์ด VIP Package จ้ะ เลิศเหลือเกิน และสุดท้าย ยาดม VIP เอออะ ให้คะแนนความเล่นแจ๋ง 2 คะแนนพอ เออ ก็คิดว่ายาดมอ่ะ เพราะมันมีขายเคสยาดมด้วยใช่ปะที่หน้างาน ก็เลยคิดว่าเฮ้ย VIP อ่ะ ได้เคสยาดมหน่อยไหมอีดอก คือให้หน่อย เสียตั้งกี่บาท หนูได้ยาดมแบบนี้ ทุกคนเขามีอยู่แล้วค่ะ หงทงหงไทยเนาะ คุณพี่ไม่ต้องให้อะไรที่มันแบบขาดหัวคิดอะเข้าใจปะ และสุดท้ายอันนี้คือเหมือนจะดูดีสุดแล้วนะ เหมือนจะดูดีที่สุดแล้วคือ ป้ายคล้องคอ ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดูดีที่สุดแล้วที่ชีทำให้ ขอบคุณค่ะ สิ่งนี้คือโปสเตอร์คอน ด้วยความไปคอนวันอาทิตย์ก็เลยอาจจะไม่ยมมากเพราะฝนไม่ได้หาลงขนาดนั้นนะคะ โปสเตอร์ก็ยังอยู่ในสภาพดีอยู่ คือได้มาตั้ง 4 แผ่น ฉันได้โปสเตอร์มาตั้ง 4 อันแล้วฉันก็เอาไปแจกแจกเพื่อนแล้วเรียบร้อยนะ แล้วก็เก็บไว้เอง 2 อัน คือได้มาจากบูธดีน่าด้วย แล้วก็ได้จากหลังคอนจบอีกก็ได้อีกนะ อีกก็คือชาจี คือได้ไปลอง eat ชาจีมาที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ลองกินเป็นเมนูชามะลิหอมมาก น้ำแข็งปกติ หวานปกตินะคะ แก้วสวยด้วย เก็บกลับโคราชหมด ก็เก็บกลับมา สิ่งเดียวที่ไม่เอากลับมาคือหลอดค่ะ จบ สิ่งต่อไปคือ Tim Hortons นั่นเอง ก็คือไป eat Tim Hortons มาด้วย แล้วคือความตลกบรรลัยนะ คือจะเล่าเอามาฟังกันเร็วๆ ปังๆ ก็คือว่าคนคืออยากกิน Tim Hortons มาก แล้วก็ถามคนในทวิตว่ามีสาขาไหนที่มันใกล้ๆบ้าง แบบใกล้ๆเพลินจิตที่สุดหรืออะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าให้ไปที่เพลินจิตเซ็นเตอร์ ฉันก็ไปเดินตามหาเพลินจิตเซ็นเตอร์ แล้วพอเดินไปถึงคือมันปิดตัวเฮ้ย อะไรขนาดนั้น คือเกือบจะไม่ได้กินแล้วจนแบบเดินไปเป็นชั่วโมงจนหงุดหงิด เพราะว่าหาเพลินจิตเซ็นเตอร์ก็หาไม่เจอสักที พอเจอปุ๊บก็ยังมาปิดตัวอีกก็เลยเออหงุดหงิด เรียกรถกันไปกินที่สามย่านค่ะ จบ สรุปก็กินมาที่สาขาสามย่านวันๆคือฉันเก็บกลับมาทุกอย่างมากเพราะแบบที่ระทึกไงอ่ะ อีฟ คืออันนี้หิ้วไปจากโคราช เพราะว่าซื้อที่กรุงเทพก็อาจจะหายากก็ได้ขนาดโคราชยังหายากเลยก็เลย ตอนนั้นคือประมาณตี 1กำลังจะออกไปขึ้นรถ แล้วก็แบบว่า เออพนักงานเติมสต็อกพอดี คุณพี่ชอบเติมดึกๆเนาะฉันก็เลยซื้อมาสองขวดแล้วก็หิ้วไปกรุงเทพด้วย กินหมดแล้วก็เก็บขวดกลับมานะคะ ต่อไป อันนี้คือโปรเจกต์นะคะ เป็น fan project day 2 ของ day 1 ไม่มีนะคะ เพราะว่าไม่ได้ไป สิ่งต่อไปคือ giveaway ค่ะ และนี้คือที่แกะเมื่อกี้ก็คือ confetti แล้วคือเขาก็แจ้งนะว่าอาจจะมีบางคนที่ได้แค่ตัว M นะคะ ฉันก็ไม่คิดว่าจะเป็นฉัน ส่วนถ้าใครมาดูคลิปเราแล้วมี confetti คอนน้องดรีมที่เป็นตัวอักษรแล้วแบบมีตัว NCTDREA อะไรก็มาแลกกันได้นะคะ เพราะเรามีแต่ตัว M เลยทั้ง 6 ตัวนะคะ มาแลกกันได้ ฉันก็อยากมีตัวอักษรตัวอื่นๆบ้าง เพราะว่าต่อให้ฉันลง VIP แต่ว่าฉันหา confetti แบบนี้ไม่เจอเลย ก็เลยแบบ เออช่างมันไม่เอาก็ได้วะ ถ้าเทียบกับปีที่แล้วที่ไปคือได้น้อยมากถึงมาก เพราะรอบที่แล้วได้มาเป็นร้อยชิ้น ส่วนรอบนี้นะคะ ได้มาเท่านี้ก็ดีแค่ไหนแล้ว เพราะว่าแทบจะไม่มีเวลาทำอะไรเลยเนาะ กว่าจะออกจากบ้านรถติดเอยใดเอยอีเวนต์ก็เยอะทั้ง pop-up ทั้งอะไรมากมาย Photoism ก็ไปถ่ายนะ อันนี้คือไปบูธ Isntree ของแจมินมานะคะ ที่เซ็นทรัลลาดพร้าว ก็ได้พัดมาร์คลี first first อันนี้มาด้วยนะคะ คือเข้าไปนั่งในคอนแล้วก็ยังได้ giveaway อยู่นะเป็น confetti ที่โกยมา ซึ่งโกยมาได้แต่ผีเสื้อแล้วก็หัวใจ แล้วคือได้มาไม่ครบทุกสีด้วยสีแดงสีละโอ้โหหลอดงงฉันทำดีที่สุดแล้วกับการใช้ชีวิตที่ราชมัง ฉันได้มาขนาดนี้ ฉันก็ดีใจแล้ว เดี๋ยวไม่รู้ว่าอะไรวะหนึ่งหากันหยกหกกันอย่า รู้กันทั้งประเทศ สามสองหนึ่งมายัง มายังพันเตวิสุงวิสุงไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ย
What kind of person do I like? I guess someone who always smells so good.
Holding my wish,
A soft whisper of elegance, leaving only warmth behind. Scent I will never forget. What kind of person do I like? I guess someone who always smells so good.
Holding my wish,
A soft whisper of elegance, leaving only warmth behind. Scent I will never forget.
ไอ้เหี้ยกูดีใจอะ นี่กับปากันแดดมา น้องอินจุนเก่งมาก สวย ทุกคนขอบคุณแจนยัวค่ะ ขอบคุณค่ะ